สวัสดี เอฟ ซี ช่องมนโอมชาแนลนะคะ ติดการทำงานของลุงช่างนะคะ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วนะคะบรรยากาศสดชื่นเย็นสบายนะคะไม่ร้อน นะคะ ก็ลุงช่างก็เก็บรายละเอียดเนาะในการเชื่อมเหล็กด้านบน หลังคานะคะวันนี้ก็ทำงานในที่ร่ม นะพอดีฝนตกด้วยนะคะตอนนี้นะคะ โอ้เย็นสบายเลยนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ฝนตกแล้ว อ่า ฝนตกแล้วนะคะทุกคน ก็ได้รับน้ำนะคะ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะคะ ถ้าฝนตกแบบนี้เนาะ ต้นไม้ก็จะได้สดชื่นนะคะ ในสวนหย่อม ดอกไม้ก็กำลังออกดอกสวยงามเลยนะคะ ว้า สดชื่นสดชื่นนะคะ ลุงช่างก็จะทำงานก็จะได้ไม่ร้อนนะคะ บ่าวมืดก็กลับมาก็ช่วยงานอีกแรงเนาะนะคะ วันนี้ลุงเสือลางานนะคะ วันนี้ลุงเสือลางานนะไปเรียกว่าไปที่นาที่วังเยี่ยมนะคะ วันนี้
มึงเสริมเบาที่เลยนี่คือเสริมคักเสริมนี่เลย มึงเบา บ่แม่ เท่าแล้วไม่ได้เพิ่ม มึงเอาไว้ตาสูงกระโดด
บ่าวมืดแกล้งย่าชิ
เออเราคนตา
เอาขาตั้งกล้องย่าชิขึ้นไปไว้อยู่ข้างบน
ตากู ตาตาม
โอ้ยเนาะนะแม่ลูกคู่นี้ก็จะแกล้งกันตลอดนะคะทุกคน
กันยุกันยามไปปูนะ
เอาย่าชิต้องขึ้นแล้ว
โอ้แล้ว
ย่าชิต้องขึ้นแล้วงานนี้
อ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
นั่งนั่งเร็วเร็ว เอาใหม่เอาแกบอกใหม่
เอา
โอ้แล้วขึ้นเป็นโอ้เลย
บักมืด
เอาแล้ว
โอ้ยทำทาง
เอาแล้ว
ขานั่งร้านมันตกเลยนั่นเลย
เอาแล้วจะเอายังไง
เออถ่ายไว้แม่
เอายังไง
ถ่ายไว้ถ่ายไว้แล้วขึ้นคลิปเนี่ยถ่ายไว้ถ่ายไว้แล้วขึ้นนั่งลาดป้าแล้วขึ้นก็ได้
อ้าวบักมืดมันออกไม่ได้
เจ้าขาหลอกนะ
หายโลดจิเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าคือนั่งนานเร็วเลยเมื่อกี้ ปกติในคนขึ้นเนี่ยจะสั่นนี่ไม่เบื่อแบบขึ้นคล่อง้เลย
โอ ไม่น่าเชื่อว่าย่าชีจะขึ้นนั่งร้านได้นะทุกคน
ปลา ของห้องเนี่ย
รักของห่วงแล้วเนาะ
เป็นนั่งร้านนี่แหล้ว
อีปูบ่ อีปูว่าบ่มีไผเดี๋ยวผู้เดียวลุงมันไม่ได้ลงมามันเบา
เติมพลัง
โอ้ยขอไปได้แกล้งเจ้าเด้อขอคอยนะเขาทุบทิมแล้ว อ่ะเอาหลอน
นี่ก็ บ่าวมืดก็เติมพลังนะคะ
เท่าไหร่ยัง
เติมพลัง
กินยังไม่ตกปะ
ลุงช่างก็ยังไม่ได้ทานเนาะเมื่อกี้ก็ทานกาแฟไปแล้วซื้อมาจากข้างนอกนะคะ
ไม่ตกบ่ ตกบ่ไม่พี่กระตกบ่
อยากนั่งร้านนะคะ ตอนนี้ก็เอาไม้ค้ำยันออกเนาะ อ่าเพราะว่าเป็นไม้เหล็กที่ เหล็กยันไว้นะคะ นะคะลุงช่างก็ถ้ามีบ่าวมืดลุงช่างก็จะ เอ่อทำงานได้ไวขึ้นนะคะเพราะว่าได้ช่วยงานได้เยอะขึ้น สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กดติดตามนะ คลิปนะคะช่องมนโอมนะคะ ห้าถึงหก นาทีหรือจบไลฟ์ด้วยนะคะจบคลิปด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ